จะเป็นอย่างไรเมื่อหญิงสาวที่ชื่อนาตาลีต้องเสียชีวิตอย่างกระทันหันเพราะเรื่องไร้สาระวิญญาณของเธอจึงติดอยู่ที่นั่นอย่างหงอยเหงาจนกระทั่ง อุ๊ยอุ๊ยอะไรกันเนี่ยทำไมเราถึงได้เข้ามาในนี้ด้วยนะเด็กสาวผู้มีร่างกายโปร่งแสงพูดอย่างใจอย่างเดินเยื้องย่างเข้าไปในห้องน้ำชายในช่วงกลางวันที่ที่กำลังมีชายหนุ่มวัยรุ่นยืนฉี่อยู่ที่โถ อู้ไม่ดีนะจะมองไม่ได้หญิงสาวผู้นี้ชะโงกคอมองไปยังชายหนุ่มเหล่านั้นแต่ทว่าก็หัวเราะคิกคักและวิ่งออกมา บ้าบ้าแอบมองของผู้ชายงี้ได้ยังไงไม่ดีไม่เอาเป็นผีแต่ก็ต้องมีจรรยาบรรณของผีนะว่าแต่ไปนอนเล่นที่หอพักชายดีกว่าอีก เออมึงเคยได้ยินเรื่องเล่านั่นไหมวะเสียงเด็กหนุ่มที่ยืนฉี่อยู่ในห้องน้ำดังขึ้นเมื่อผีสาววาบหายไปแล้ว เรื่องเล่าอะไรวะ ก็เรื่องนั้นไงเรื่องผีที่อยู่ที่นี่อ่ะ เฮ้ยเชี่ยอยู่ๆมาพูดถึงเรื่องผีในห้องน้ำยิ่งมืดมืดอยู่ ก็กูอยากรู้นี่ว่าว่าเรื่องนั้นอะจริงไหม เรื่องผีที่สิงอยู่ในโรงเรียนนี้เหรอ ใช่ใช่เรื่องผีสาวเร้าใจอะ ผีสาวที่สิงอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เร้าใจจริงไหม และการตายของเธอเป็นแค่อุบัติเหตุหรือฆาตกรรมกันแน่ เกิดอะไรขึ้นในอดีตกันนะและผีอีกตัวเป็นใคร มาไขข้อสงสัยไปกับหนุ่มๆในโรงเรียนชายล้วนกัน สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ